สวัสดีค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าเราลดน้ำหนักมานานแล้วนะคะทำไมน้ำหนักเราไม่ลงสักทีค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูแล้วกันนะคะ ว่ามี 5 ข้อต่อไปนี้หรือเปล่าค่ะ พูดสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความแล้วเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูค่ะ ข้อแรกค่ะ กินของว่างมากเกินไป ต่อให้ของว่างนั้นนะคะ เป็นของว่างที่ควบคุมน้ำหนักก็ตามค่ะ แต่ถ้าเรากินเยอะเกินไป มันก็ส่งผลต่อน้ำหนักเราได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ กินอาหารเดิมๆซ้ำๆ การกินเดิมๆซ้ำๆส่งผลต่อการเผาผลาญของร่างกายค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ กินโซเดียมมากเกินไป หลายคนนะคะ เวลาซื้ออาหารนะคะ ดูแคลอรี่เนาะ ดูไขมัน แต่ไม่ได้ดูโซเดียม ร่างกายเราควรกินโซเดียมได้ไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ โซเดียมส่งผลให้ร่างกายเรากักเก็บน้ำทำให้เราบวมน้ำค่ะทำให้น้ำหนักเราไม่ลงนะคะ หรือทำให้รูปร่างเราดูไม่กระชับเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นับแคลมากเกินไปค่ะ หลายคนนะคะห่วงแต่แคลอรี่ที่เราจะได้รับเข้าไปในแต่ละวันนะคะ แต่ไม่ได้เลือกรับประทานอาหารค่ะ ไม่ได้เลือกประเภทของมันนะคะ เช่น บางคนเก็บแคลอรี่ไว้กินชานมไข่มุก แทนที่จะไปกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งนะคะ ซึ่งได้รับสารอาหารมากกว่าค่ะทำให้มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่านะคะ แล้วก็สะสมไขมันน้อยกว่าการที่เราจะไปกินของที่มีน้ำตาลสูงๆนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ นอนน้อย โอ้โห หลายคนนอนดึกนะคะ ต้องตื่นเช้า การนอนน้อยส่งผลยังไง อย่างแรกเลยค่ะทำให้การเผาผลาญของร่างกายเราลดลงทำให้ร่างกายเรารู้สึกอ่อนเพลีย แล้วมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมา เรียกว่าฮอร์โมนเกลิน ซึ่งไปกระตุ้นความรู้สึกหิวนะคะทำให้เราอยากกินอาหารจากประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ พวกแป้งน้ำตาลนั่นเอง พอกินแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็ลองเอาไปสังเกตตัวเองกันดูนะคะ ว่าเรามีข้อหนึ่งข้อใดใน 5 ข้อนี้ค่ะ หรือว่าเรามีครบทั้ง 5 ข้อเลยค่ะ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะ แล้วก็จะพบว่าน้ำหนักเราเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนะคะ จริงนะไม่ก็อยากให้ไป สนใจกับตาชั่งมากนักนะคะ สนใจกับสัดส่วนที่มันกระชับขึ้น firm ขึ้นดีกว่า แต่ว่าทั้ง 5 ข้อนี้มันมีผลนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกับน้ำหนัก มีผลกับรูปร่างของเราด้วยนะคะ การกินที่ดีนะคะ การเลือกโภชนาการที่ดี การพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะ ใครมีข้อใดบ้างอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ปรึกษาพูดคุยกันได้โน้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ